เป้าหมายในชีวิต สิ่งที่เราได้ทำมาทั้งหมดและได้ประสบพบเจอมาทั้งหมดนั้น จะทำให้ชาวกรกฎเนี่ยเหมือนตุยแล้วตื่นใหม่ฟื้นใหม่ได้ชีวิตใหม่ นะครับสิ่งที่ผมพูดไปหากตั้งใจฟังพินิจพิเคราะห์อย่างแท้จริงไปปรับใช้ในชีวิตท่านจะปรับเปลี่ยนชีวิตของท่านได้เพราะนั้นเรื่องการเงินโชคลาภในเดือนนี้ไม่ควรเสี่ยงโชคจนเยอะเกินไปนะครับ เอาละครับชาวลัคนาราศีกรกฎมาถึงเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะครับ ช่วงเดือนนี้ชาวกรกฎ ตามแผนภูมิดวงดาว ชาวกรกฎที่มีความรู้ทางด้านโหราศาสตร์ลองสังเกตดีๆครับ ดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวอังคารดาวศุกร์นั้น จะโคจรไปอยู่เรือนอริในช่วง ท้ายเดือน ธันวาคมทั้งหมดเลยนะครับจะมีดวงดาวอยู่ในเรือนอริถึงสี่ดวงอีกทั้งพระเสาร์พระราหูดาวตรีเทพจะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะ นี่ยังไม่รวมถึงวันที่ยี่สิบสามธันวาคมดาวพฤหัสจะโคจรเข้าสู่เรือนวินาศ เพราะฉะนั้นดาว เจ็ดดวง จะโคจรไปอยู่ในเรือนอริมรณะวินาศทั้งหมด เหลือแค่ดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวอากาศธาตุดาวพระเกตซึ่งเป็นดาววิญญาณธาตุดาวธาตุทั้งสี่เนี่ยจะโคจรตกเรือนมรณะอริวินาศหมดนะครับ ยกเว้นดาวจันทร์ที่จะโคจรทุกๆสองวันครึ่ง ถ้าในทางโหราศาสตร์เนี่ยในช่วงปลายเดือนธันวาคมต่อไปจนถึงเดือนมกราคมถ้ามองพื้นฐานก็คงจะมองแต่เรื่องร้ายเพียงอย่างเดียวนะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ชาวลัคนาราศีกรกฎมีโอกาส เปลี่ยนแปลง ครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตนั่นเองนะครับเพราะว่าดวงดาวเนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนมุมอับทั้งหมดมันจะเป็นช่วงจังหวะเวลาในช่วง ตั้งแต่กลางๆเริ่มตั้งแต่กลางๆเดือนธันวาคมไปจนถึงกลางๆเดือนมกราคมไปจนถึงปลายเดือนมกราคมเลยครับ ที่ถ้าหากชาวลัคนาราศีกรกฎ ได้อยู่กับตัวเองได้ทบทวนความดีความร้ายความถูกความผิดที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานความรักสุขภาพ เป้าหมายในชีวิต สิ่งที่เราได้ทำมาทั้งหมดและได้ประสบพบเจอมาทั้งหมดนั้น จะทำให้ชาวกรกฎเนี่ยเหมือนตุยแล้วตื่นใหม่ฟื้นใหม่ได้ชีวิตใหม่ นะครับจะทำให้ชาวกรกฎตาสว่างเห็นทางออกเห็นสิ่งที่ถูกสิ่งที่ผิดอย่างแท้จริง เป็นช่วงชุบตัว นะครับถ้าในทางอาคมก็เป็นช่วงที่ ได้ชุบน้ำว่าน นะครับได้นอนในโลงศพได้บังสกุลได้ตายแล้วเกิดใหม่ นะอ่าเพราะนั้นเป็นช่วงเวลาที่ชาวกรกฎไม่ควรประมาทในชีวิตก็ตามนะครับในช่วงธันวามกราคมนี้ในการดำเนินธุรกิจการงานการเงินความรักต่างๆแต่ก็เป็นช่วงที่ชาวกรกฎเนี่ยจะใช้ในการหักเหเปลี่ยนแปลง แล้วก็เขาเรียกว่าการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เป็นชีวิตใหม่ที่ดีกว่าสิ่งที่ผ่านมาเดิมๆแต่การเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่จะดีกว่าเดิมได้นั้นชาวกรกฎต้องมีความกล้าหาญ กล้าหาญที่จะตัดกล้าหาญที่จะทิ้งในสิ่งที่มันไม่ดี นะครับแม้มันจะให้คุณเราในบางเรื่องก็ตามแต่ระยะยาวไม่ดีควรตัดควรทิ้งจะเป็นบุคคลสิ่งของเหตุการณ์ต้องกล้าทำกล้าหาญที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆไม่ยึดติดกับอดีตที่ผ่านมานี่สำคัญมากครับชาวกรกฎ อดีตที่ผ่านมาจะเป็นความล้มเหลวสิ่งที่ไม่ดีเลวร้ายอย่าเอาเข้ามาเกาะกินและบอกว่าเราทำนู่นทำนี่ไม่ได้เด็ดขาดให้ตัดสิ่งนี้ไปอีกทั้งสิ่งที่ผ่านมาถ้วยรางวัลการประสบความสำเร็จการได้รับการยกย่องเชิดชูในสิ่งต่างๆในชีวิตที่ผ่านมา จงอย่าเอามายึดติดเป็นหัวโขน ทำให้เราติดกับดักความสำเร็จเดิมๆเก่าๆเพราะชีวิตของท่านในช่วงเดือนธันวาคม ไปจนถึงช่วงเดือนมกราคมนั้น ต้องสร้างจุดเปลี่ยนใหม่ ต้องเริ่มต้นใหม่ จากการที่ดวงดาวทั้งเจ็ดดวงตกเรือนอริมรณวินาศทั้งหมดไม่นับดาวจันทร์ที่เคลื่อนที่เร็วทุกๆสองวันครึ่งดาวธาตุทั้งสี่นอกนั้นตกเรือนอริมรณวินาศ เจ็ดดวง เหลือแค่ดาววิญญาณธาตุกับดาวอากาศธาตุที่ไม่ใช่ดวงดาวอย่างแท้จริงคือพระเกศและเป็นยูเรนัสดวงดาวที่อยู่ไกลจากโลกมากอย่างมฤตยูโคจรเป็นโยกหลังกับลัคนา นะดาวตรีเทพทั้งสามดวง พฤหัสตกวินาศเสาร์ราหูตกมรณะมันเป็นช่วง reset restart ใหม่นะครับ เป็นจังหวะที่ดีในมุมมองของผม ถ้าท่านตั้งอยู่บนความไม่ประมาทและมีความกล้าหาญอย่างที่บอกนะครับเพราะนั้นเป็นจังหวะโอกาสของชาวกรกฎแล้วนะครับแต่ถ้าชาวกรกฎท่านใดจิตตกจิตแย่เจอกับปัญหาในช่วงนี้แล้วปล่อยไปตามอารมณ์มองอะไรเรื่องลบๆนะอุปสรรคปัญหาจะถาโถมเข้ามาครับต้องมองบวกเข้าไว้ นะอ่ามองบวกเข้าไว้ครับ นะและในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีหน้า มันจะแบ่งสองช่วงนะ ช่วงแรก คือช่วงมกราจนถึงพฤษภาคมเป็นช่วงที่ชาวกรกฎต้องอดทนและทำงานอย่างหนักเพื่ออนาคต ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดแม้ผลลัพธ์ยังไม่เกิดขึ้นอย่างที่ต้องการ แต่หลังจากพฤษภาคมเป็นต้นไปแล้ว นะเข้าตั้งแต่เดือนหกเป็นต้นไปครึ่งปีหลัง ดาวพฤหัสนั้นจะโคจรเข้ามาทับดวงชะตาชาวลัคนาราศีกรกฎอย่างแท้จริงไม่ได้เข้ามาแบบ ช่วงสองตุลาถึงยี่สิบสามธันวาปีนี้ปีหน้าเข้ามาแบบเต็มๆเข้ามาแบบไม่โคจรวิปริต ในรอบสิบสองปี เป็นช่วงโอกาสและเวลา ที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะเฉิดฉายเป็นลัคนาราศีอันดับหนึ่งในโลกที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตได้ เพราะฉะนั้น กรกฎคนไหนอยาก สำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ที่สุดในชีวิตมันต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เดือนธันวาคมมกราคมนี้ครับผมอาจารย์ซันมหาทศดารา เอาใจช่วยให้กัลยาณมิตรของผมทุกคนทำได้ ตามเรื่องราวที่ผมได้เล่าเป็นหลักการ มาแล้วชาวกรกฎเป็นคนเฉลียวฉลาดนะครับสิ่งที่ผมพูดไปหากตั้งใจฟังพินิจพิเคราะห์อย่างแท้จริงไปปรับใช้ในชีวิตท่านจะปรับเปลี่ยนชีวิตของท่านได้เพราะนั้นเรื่องการเงินโชคลาภในเดือนนี้ไม่ควรเสี่ยงโชคจนเยอะเกินไปนะครับควรวางแผนการเงินเพื่ออนาคตไม่ควรลงทุนอะไรที่มัน ห้าสิบ ห้าสิบ เด็ดขาดนะครับรายจ่ายอะไรที่จำเป็นต้องจ่ายอยู่แล้วจ่ายได้ครับแต่ถ้ามันไม่จำเป็น อย่าพึ่งหารายจ่ายเพิ่มในช่วงจังหวะและโอกาสแบบนี้นะครับอ่าอีกทั้งในเรื่องการเงินถ้าจะทำอะไรจะขยับอะไรให้ตัดสินใจก่อนวันที่ สิบหกธันวาที่ดาวการเงินคือดาวอาทิตย์จะโคจรตกเรือนอรินะครับ เรื่องการงานธุรกิจครับ การงานธุรกิจนั้นต้องบอกชาวลัคนาราศีกรกฎอย่างนี้ครับในเดือนนี้ดาวการงานและธุรกิจของท่านคือดาวอังคารจะโคจรตกเรือนอริตั้งแต่หกธันวาเป็นต้นไปและจะอยู่เรือนอริแบบนี้ไปประมาณสองเดือนเศษ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่ท่านต้องแก้ไขปัญหา นะเป็นช่วงเวลาที่ท่านต้องแก้ไขปัญหาที่ผ่านมาให้ได้ ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้ ผลงานของท่านความสำเร็จจากเรื่องธุรกิจของท่าน จะได้มาจากการแก้ไขปัญหา ให้กับตัวท่านเองให้กับองค์กรของท่านหรือแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้า พอยต์คือตรงนี้ครับคือการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเปลี่ยนปัญหาเป็นความสำเร็จ รวมถึงตัวท่านเองต้องไม่สร้างศัตรูต้องไม่มีศัตรูต้องระมัดระวังความขัดแย้งต้องระมัดระวังข้อพิพาทคดีความที่เกิดจากเรื่องธุรกิจการงานผลประโยชน์ และอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเด็ดขาดเพราะดาวแห่งเรื่องอารมณ์หุนหันพลันแล่นคือดาวอังคารตกเรือนอริใช้อารมณ์ใช้ความเอาแต่ใจพังพินาศนะครับแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าท่านสงบนิ่งมีสมาธิมีสติมีสัมปชัญญะท่านจะเป็นผู้ชนะต่อตัวท่านเองและทุกสรรพสิ่งในระยะยาวนะ เรื่องสุดท้ายคือเรื่องของความรักครับดาวความรักคือดาวพระเสาร์ ก่อนหน้านี้เล็งดวงก็ไม่ดีตกเรือนมรณะก็ไม่ดีนะตลอดระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ชาวกรกฎหลายคนมีปัญหาเรื่องความรักเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะลัคนากรกฎนะราศีกรกฎยังไม่เท่าไหร่ครับ แต่ในช่วง เดือนนี้ครับ อยากจะบอกชาวกรกฎว่าให้อดทนก่อน ให้อดทนนะอดทนไปถึงเมื่อไหร่อดทนไปถึงสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ เพราะดาวความรักคือพระเสาร์สิบสามกุมภาพันธ์จะโคจรยกออกจากเรือนมรณะ และไม่กลับมาเรือนมรณะไม่กลับมาเล็งลัคนาอีกแล้วอีกสามสิบปีเป็นอย่างน้อยเพราะนั้นประคับประคองเรื่องความรักอย่าเพิ่งผีผามอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอะไรลงไปในช่วงนี้นะครับเรื่องราวอะไรที่มันเกิดขึ้นต้องแก้ไขก็แก้ไขไปตามหน้างานอดทนและใช้ความใจเย็นก่อนนะหลังสิบสี่กุมภาพันธ์จะทำอะไรจะเคลื่อนไหวอะไร ระหว่างนี้คิดดีแล้วหลังจากนั้นลุยได้เลยครับสิ่งดีๆจะ ทยอยเข้ามาในชีวิตของท่านหลังสิบสี่กุมภาพันธ์นะครับ เอาละครับเดือนธันวาคมนี้เป็นเดือนที่สำคัญของชาวกรกฎตามที่ผมพูดมาแต่สิ่งที่ผมยังไม่พูดและสำคัญไม่แพ้กันห้าธันวาคมวันพระจันทร์เต็มดวงวันพระจันทร์เพ็ญ และไม่ใช่พระจันทร์เพ็ญธรรมดาในหนึ่งปีมีแบบนี้เพียงครั้งเดียวที่พระจันทร์จะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภได้ตำแหน่งมาตรฐานที่เรียกว่ามหาอุดทางโหราศาสตร์และปีนี้เป็นคืนที่พระจันทร์สอนศุกร์เพราะพระจันทร์เล็งกับพระศุกร์และ พระจันทร์เต็มดวงที่ได้ตำแหน่งมหาอุดในคืนวันศุกร์ด้วย อีกทั้งเป็นเทสาตีฤกษ์พระจันทร์เล็งกับดาวอังคารทำให้พระจันทร์ให้คุณค่าในเรื่องของการค้าการขายการทำการค้าเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์ความร่ำรวยมากมาย เป็นมหาฤกษ์แห่งความสำเร็จ จะมีเคล็ดลับอย่างไร ใน คืนวันพระจันทร์เพ็ญมหาอุดนั้น เข้าไปรับชมรับฟังอย่างตั้งใจไปพร้อมๆกันเลยครับ มหาฤกษ์แห่งความสำเร็จครั้งสุดท้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับในวันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคมจะเป็นวันที่พระจันทร์โคจรเสวยตำแหน่งมหาอุดเป็นคืนจันทร์ซ้อนศุกร์เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงขึ้น สิบห้า ค่ำจันทร์เพ็ญในคืนวันศุกร์ที่พระจันทร์โคจรได้ตำแหน่งมหาอุดอีกทั้งพระจันทร์นั้นโคจรเล็งกับดาวอังคารและดาวศุกร์ อันเป็นคู่เมตตามหานิยมมหาเสน่ห์มหาลาภเป็นมหาฤกษ์ที่ดีมากที่สุดครั้งหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะครับซึ่งวันนี้ครับผมจะนำเคล็ดลับสำคัญ มาบอกกับกัลยาณมิตรทุกๆคนครับนอกจากวันนี้จะใช้เป็นฤกษ์งามยามดีในการเริ่มต้นโดยเฉพาะเรื่องการค้าการขายการตลาดเรื่องความบันเทิงเนี่ยจะโดดเด่นมากเรื่องการเริ่มต้นใหม่ต่างๆพอพระจันทร์เสวยเทสาตีฤกษ์มันคือฤกษ์ marketing ฤกษ์การตลาดฤกษ์การบันเทิงนะครับฤกษ์แห่งเมตตามหาเสน่ห์ด้วยนะครับการค้าการขายเงินทอง เพราะฉะนั้นครับ พระจันทร์เสวยมหาอุดแบบนี้ปีหนึ่งมีเพียงครั้งเดียวที่สำคัญปีนี้ไม่ตรงกับวันที่พระจันทร์ถูกพระราหูอมพระอาทิตย์ถูกพระราหูอมสุริยคราสจันทรคราสไม่ตรงครับ หายากมากนะ วันนี้ผมให้เคล็ดลับไปครับ ทุกคน ความเชื่อนะอันนี้เป็นความเชื่อของโบราณกาลต้องใช้วิจารณญาณนะครับและทุกๆความเชื่อเนี่ยหากเรางมงายจนเกินไปนะก็ไม่ได้ได้ผลดีนะเราทำอะไรแล้วเราไม่ใช้สติไม่ใช้ปัญญาไม่ใช้ความสามารถเลยนะไม่ใช้การทำความดีละเว้นความชั่ว สิ่งที่เราทำเคล็ดลับที่ผมให้ไปนี้ก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่ท่านต้องการนะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องประกอบกันนะในคืนพระจันทร์เพ็ญอันเป็นมหาฤกษ์นี้จันทร์ซ้อนศุกร์จันทร์เทสาตีฤกษ์แล้วก็เป็นพระจันทร์เพ็ญเสวยมหาอุดเล็งกับดาวศุกร์เล็งกับดาวอังคารนี้นะครับต้องบอกว่าเคล็ดลับคือว่าเราต้องอาบน้ำกลางแสงจันทร์ในช่วงเวลาที่จันทร์เพ็ญพระจันทร์ใหญ่ ที่สุดนะครับหรือว่าจะให้ดีก็คือพระจันทร์ตรงศีรษะนะความเชื่อโบราณเนี่ยเขาเชื่อว่ามันเป็นการล้าง เสนียดจันไรอัปปีอัปปมงคลสัพพเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยทั้งหลายออกจากกายสังขารขันธ์ห้าธาตุสี่อายตนะหกดวงจิตหนึ่งนะครับ วงเล็บนะใช้วิจารณญาณนะครับทำแล้วสบายใจทำทำแล้วไม่สบายใจไม่ต้องทำมันเป็นความเชื่อของผมนะอ่าแต่ขอให้ทุกคนอย่างมงายนะครับและอย่าคิดว่าทำแบบนี้แล้วชีวิตมันจะดีขึ้นด้วยแค่การอาบน้ำแสงจันทร์มันมีปัจจัยอื่นๆด้วยครับต้องใช้สมองใช้สติปัญญาผมเชื่อแต่ผมเชื่ออย่างมีสติแล้วยังดำเนินชีวิตนะครับด้วยการใช้สติปัญญาในการทำงานในการประกอบวิชาชีพนะเอาละเตือนหลายครั้งแล้วนะ ต่อไปนะครับก็จะบอกทุกคนว่า วิธีการอาบน้ำแสงจันทร์เนี่ยเป็นแบบวิธีแบบชาวบ้านชาวบ้านแต่ถ้าใคร อยากจะ เขาเรียกว่าเสริม ดวงชะตาแบบเต็มสูบนะครับแบบเต็มสูบเนี่ยเขาก็มีความเชื่อไปอีกนะครับซึ่งต้องใช้วิจารณญาณว่าเราต้องนิมนต์พระสงฆ์สิบห้ารูปมาเจริญพระพุทธมนต์บทรัตนสูตรนะครับ หรือบทอันเป็นมหามงคลต่างๆบทพระปริตต่างๆระหว่างนั้นครับ เราต้องเคี่ยวน้ำมันว่านนะไม่ใช่แค่ใช้น้ำอาบแสงจันทร์ธรรมดาแล้วนะครับต้องเคี่ยวน้ำมันว่านโดยการต้องหาฟืนไม้มงคลใช้เตาแก๊สไม่ได้ครับต้องใช้ฟืนไม้มงคลทั้งเก้าชนิดนะมาผสมกับถ่านก็ได้ครับไม่ต้องเป็นฟืนไม้มงคลทั้งหมดนะครับ ตามสูตรเพื่อได้เปลวเพลิงอันเป็นมหามงคลนะครับจากนั้นตั้งกระทะตั้งหม้อครับและใช้น้ำมันที่เป็นมงคลตามสูตรโบราณสิบสองอย่างครับ ย่อๆก็มี น้ำมันงานะน้ำมันมะพร้าวนะครับมีน้ำมันจันทร์น้ำมันเกสร จากดอกไม้ต่างๆตามสูตรของโบราณนะครับยังไม่เพียงพอครับนอกจากฟืนไม้มงคลเก้าชนิดน้ำมันสิบสองชนิดยังต้องมีว่านครับจะใช้ว่านสดว่านแห้งก็ได้นะครับหนึ่งร้อยแปดครับว่านหนึ่งร้อยแปดตามตำราที่เสริมด้านเมตตามหานิยมมหาคงกระพันมหาอำนาจมหาบารมีมหาอุดรวมถึงมหาลาภ ในแต่ละด้าน เด่นต่างกันออกไปมาเคี่ยวครับระหว่างที่พระสงฆ์ทั้งสิบห้ารูปทำไมต้องสิบห้ารูปเพราะเป็นกำลังพระจันทร์ในคืนพระจันทร์เต็มดวงนะเจริญพระพุทธมนต์โยงสายสิญจน์ลงมานะผูกยันพระจันทร์ผูกยันเกาะเพชรลงที่กระทะน้ำมันว่านเคี่ยวครับด้วยคาถานะคาถาอาคมพระขันอาคมไม้พายอาคมที่ตระเตรียมไว้แล้วตามโบราณกาลนะครับระหว่างพระเจริญพุทธมนต์นี้ผู้ที่จะผ่านการอาบน้ำว่านในคืนพระจันทร์เพ็ญนี้ ต้องนั่งทำสมาธินะครับ ผูกศีรษะด้วยสายสิญจน์หนึ่งร้อยแปดนะใช้สายสิญจน์ธรรมดาไม่ได้สายสิญจน์ต้องเป็นสายสิญจน์หนึ่งร้อยแปดเส้นรวมกันเป็นเส้นหนาๆนะครับตามภาพนะ ผูกที่ศีรษะมีติดยันเทพจันทร์ยันเกาะเพชรนะแต่งชุดขาวนะเตรียมตัวครับพอเสร็จตรงนี้นะครับเราต้องทำบุญเพื่อเป็นเป็นทานบารมีนะครับเป็นบุญบารมีส่งให้กับเทพพรหมเทวดาเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าการบัญชีถวายพระพุทธรูปปางพระจันทร์ถวายพระไตรจีวรถวายสังฆทานกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่จะไปทำพิธีบวงสรวงโดยการบวงสรวงต้องมีการอ่านองค์การบวงสรวงให้ถูกต้องตามตำราโบราณมีบายสีมหาเทพมหาพรหมนะครับบายสีเปิดบารมีเปิดทรัพย์บายสีหลักและบายสีอันเป็นมหามงคลต่างๆของสีทองอันเป็นมหามงคลที่ไม่ทำลายชีวิตถวายนะครับสิบห้าอย่างนะนี่พอบวงสรวงเสร็จอัญเชิญพระคาถาพระเวทตามหลักสูตรโบราณนะครับเสกที่น้ำมันว่านอีกครั้งหนึ่งหลังจากเสร็จพิธีสงฆ์นะครับเราก็จะได้น้ำมันว่านอันศักดิ์สิทธิ์มาผสม กับน้ำทิพยมนต์นะที่ ตั้งกลางแสงจันทร์เพ็ญไว้อยู่แล้วนะครับ โดยที่ระหว่างที่พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าเทียนสิบห้าเล่มเนี่ยนะครับอยู่รอบๆโอ่งนี้นะครับ รวมถึงตรงนี้เป็นจุดสำคัญเราต้องอัญเชิญน้ำมนต์น้ำทิพยมนต์นะจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เก้าร้อยเก้าสิบเก้าสถานที่มาผสมผสานนะครับและในตุ่มนี้ต้องมีเหล็กไหลตามความเชื่อหรือเรียกว่าธาตุกายสิทธิ์นะครับ สัตตราชาคือเหล็กไหลเจ็ดสีฮีรันราชาเหล็กไหลเงินยวงนะครับสุวรรณราชาเหล็กไหลทองปลาไหล นะอ่านี่สุริยันราชานะครับเหล็กไหลแห่งเปลวเพลิงเผาผลาญสิ่งที่ไม่ดีนะมีทั้งเงินทั้งทองทั้งเผาผลาญสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ลงอยู่ในโอ่งนะเพื่อเสริมความเป็นมหามงคล ทั้งหลายระหว่างพิธีสงฆ์และพิธีบวงสรวงนะครับ จากนั้นครับถึงขั้นตอนสำคัญ ทุกคนที่เข้าพิธีนี้นะครับจะต้องมีเทียนขันห้าเป็นเทียนสีขาวผูกด้วยดวงชะตาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะจังหวัดเกิดประเทศเกิดผูกดวงเป็นดวงจักรราศีดวงทางโหราศาสตร์ จำเพาะเจาะจงของใครของมันครับระหว่างที่พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ระหว่างที่ผมอ่านองค์การบวงสรวงหรือใครก็ตามที่ทำถูกหลักไม่ต้องเป็นผมก็ได้นะครับอ่านองค์การบวงสรวงอยู่นี้นะครับอ่าต้องมีผมห้าเส้นเล็บมือนะครับสิบนิ้วต้องมีรูปถ่ายต้องมีเศษเสื้อผ้าเพื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะได้ลอยเคราะห์ลอยกรรมพร้อมกับการปล่อยปลาไปด้วยนะครับปล่อยปลาเนี่ยต้องปล่อยปลาหนึ่งร้อยสิบห้าตัวเป็นการลอยเคราะห์ลอยกรรมให้ชีวิตนะแล้วจะมีผ้าขาวปูครับมีผ้าขาวปูระหว่างอาบน้ำทิพยมนต์ตรงนี้อาบน้ำว่านตรงนี้ในคืนพระจันทร์เพ็ญนี่นะครับจะปูผ้าขาวนะจะมีดอกบัวนะครับดอกดาวเรืองดอกกุหลาบอันหมายถึงดาวเรืองเนี่ยคือความเจริญรุ่งเรืองดอกกุหลาบเนี่ยหมายถึงเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ดอกบัวหมายถึงความดีงามนะ ความเป็นมงคลความเจริญรุ่งเรืองนะทุกคนจะมีพานครูนะ เพื่อที่จะไว้บนศีรษะของทุกท่านให้ทุกท่านอธิษฐานจิตและนำ เทียนที่ได้จุดแล้วนั้นว่าพระคาถาวนสามรอบบนศีรษะของทุกคนจากนั้นตอนเวลาอาบน้ำว่านครับทุกคนก็จะพนมมือนะพนมมือถือเทียนทั้งห้าเล่มนี้ไว้นะครับแล้วก็จะอาบด้วยน้ำทิพยมนต์ที่ผ่านการผสมผสานเล่นแร่แปรธาตุตามที่ผมเล่ามาเบื้องต้นคร่าวๆนะเล่าทั้งหมดใช้เวลานานนะครับเพื่อความเป็นมหามงคลแล้วก็จะมีพิธีดับเทียนดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยผมเล็บรูปถ่ายเศษเสื้อผ้าทั้งหลายเราก็จะไว้ในผ้าขาวตรงนี้เพื่อทำพิธีลอยเคราะห์ต่อไปเป็นความเชื่อโบราณเพื่อเป็นการล้างอัปมงคลล้างสิ่งที่ไม่ดีเสนียดจันไรสัพพะเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยทั้งหลายเป็นการส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ได้ทำบุญปล่อยปลาได้ทำบุญถวายพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานไปด้วยเป็นการผสมผสานนะครับในการทำบุญด้วยและทำตามความเชื่อโบราณใช้วิจารณญาณนะครับใครอยากเข้าร่วมพิธีอันเป็นมหามงคลในครั้งนี้นะครับและได้ร่วมทำบุญกันไปในวาระโอกาสนี้ด้วยนะครับใช้เวลาพิธีสงฆ์ประมาณหนึ่งชั่วโมงพิธีบวงสรวงอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนอาบน้ำว่านนะครับพิธีจะเริ่มต้นนะครับในช่วงเวลานะ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีใครสนใจอยากร่วมพิธีครั้งนี้กับผมนะครับไม่บังคับนะใช้วิจารณญาณอย่างงมงายนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนที่เข้าร่วมพิธีนี้แล้วจะประสบความสำเร็จเสมอไปอยู่ที่ตัวท่านด้วยครึ่งหนึ่งตรงนี้เป็นกำลังใจเท่านั้นนะครับรีบติดต่อเข้ามาด่วนนะครับเพราะเราไม่มีว่าจะปิดรับจะอะไรนะครับ แต่ที่นั่งมีจำนวนจำกัดอีกทั้งนะครับเราต้องขึงสายสิญจน์ตะข่ายเพชรต้องผูกผ้ายันต้องเตรียมผูกดวงชะตาต้องเตรียมเทียนพิธีและต้องเตรียมสิ่งของอุปกรณ์อีกมากมายเพราะนั้นรับคนที่เข้าร่วมพิธีครั้งนี้ได้เพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคนเท่านั้นนะครับมากกว่านี้ไม่ได้เพราะมันต้องอาบน้ำมนต์ให้เสร็จก่อนเที่ยงคืนนะใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนที่สุดนะครับมหาฤกษ์แห่งความสำเร็จ ครั้งสำคัญที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับแต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาด่วนครับและเจอกันครับวันศุกร์ที่ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ